นี้นะครับเป็นการแถลงข่าว การทำคดีเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะครับของตำรวจสอบสวนกลาง นำโดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ ก็คดีนี้เราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับได้ สืบสวนสอบสวนจนออกหมายจับไปจำนวน สิบเก้า สิบเก้า คนนะครับ หลังจากออกหมายจับมาแล้วก็ทยอยจับผู้ต้องหามาเรื่อยๆมีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับตอนนี้จับไปแล้วทั้งหมด เจ็ด คนรวมผู้ต้องหารายนี้เนี่ยก็ ก็เป็นคนที่แปดนะครับยังเหลืออีกสิบเอ็ดคนนะครับ ก็ ปฏิบัติการนี้นะครับก็เป็น คนนี้นะครับก็ถือเป็น เป็นคนที่ผู้เสียหายยืนยันว่าเป็นนายทุน ของ มาจากประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มกลุ่มสแกมเมอร์นะครับที่ไปทำอยู่ที่ เมียวดีประเทศพม่านะครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ในกรณีนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ทำการ สอบสวนแล้วก็รวมหลักฐานมานะครับจนกระทั่งเราได้ ตัวของเหยื่อที่กลับโดนส่งกลับมาจากประเทศ เมียนมานะครับจำนวนเจ็ดรายนะครับเราก็มาทำการคัดแยกแล้วก็สอบสวนปากคำต่างๆนะครับจนได้รายละเอียดนะครับแล้วก็มีการออกหมายจับอย่างที่ท่านผู้บัญชาการได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วนะครับว่าทั้งหมดสิบเก้าหมายนะครับแล้วเราก็ดำเนินการจับกุมนะครับก็เป็นการเร่งรัดติดตามหมายจับครั้งเก่าตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับว่าคำนวณเพราะมีหมายจำนวนมากนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์แล้วก็เป็นคดีสำคัญ
อนุญาตครับผมพันตำรวจเอกแมนนุ่มแย้มครับผู้กำกับเก้าบกรนครับรักษาราชการแทนผู้กำกับสี่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ ขออนุญาตเรียนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมในคดีนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราได้จับกุมนะครับนายหวงเต้หยงนะครับหรืออาหยงนะครับอายุสามสิบสามปีนะครับเป็นชาวจีน นะครับเบื้องต้นเนี่ยนายหยงเนี่ยเข้ามาลงทุนนะครับในประเทศไทยเนี่ย คาดว่าน่าจะมีทุนที่เอามาลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าโดยโดยตัวเองเนี่ยเปิดธุรกิจค่ายมวย นะครับเปิดธุรกิจค่ายมวยแล้วก็มีเปิดสนามมวยอยู่หลายที่นะครับอย่างที่ที่รู้จักกันก็จะเป็นอาหยงยิมนะครับจะเปิดอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยธุรกิจที่เขาประกอบเนี่ยไม่เพียงแต่เปิดค่ายมวยหรือสนามมวยนะครับก็ยังเป็น organizer นะครับในการเอาทุนต่างๆเนี่ยไปลงเพื่อจัดการแข่งขันมวยนะครับตามสนามมวยที่มีชื่อเสียงต่างๆนะครับรวมทั้งมีการถ่ายทอดสดนะครับไปไปยังประเทศประเทศบ้านเขานะครับแล้วก็มีการนำมวยจากในค่ายที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย นำกลับไปที่ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ไปฝึกสอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุนทุนของอาหยงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจับกุมในข้อหานะครับสมคบโดยตกลงกันไว้ตั้งแต่สองคนเพื่อกระทำความผิด ในฐานค้ามนุษย์นะครับ แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือเป็นการร่วมกันนะครับตั้งแต่สามคนขึ้นไปโดยสมาชิกองค์กรอาชญากรรมการกระทำความผิดค้ามนุษย์โดยการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการบังคับใช้แรงงาน นะครับถามว่าทำไมถึงตั้งสองข้อหานะครับเพราะเนื่องจากการจากการสืบนะครับจากการสืบทราบโดยตัวผู้เสียหายหรือเหยื่อเนี่ย ได้มีการมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ตั้งแต่ต้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการ สรุปสำนวนนะครับแล้วก็ ทำการสืบสวนเนี่ยจนกระทั่งพบนะครับแล้วออกหมายจับได้จำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า รายนะครับ แบ่งเป็นคนไทยเนี่ย สิบเอ็ด รายนะครับแบ่งเป็นคนไทย สิบเอ็ด ราย เป็นชาวจีน สาม รายนะครับเป็นชาวมาเลเซีย หนึ่ง รายแล้วก็เป็นชาวฟิลิปปินส์ หนึ่ง รายนะครับเป็นชาวพม่า สาม ราย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในเก้าหมายนะครับในสิบเอ็ดหมายที่เราได้ได้ได้ออกมาเนี่ย ในสิบเก้าหมายที่เราได้ออกมาเนี่ยตอนนี้มีการจับกุมที่เป็นชาวไทยได้ทั้งสิ้นเนี่ยจำนวนเจ็ด เจ็ดรายนะครับก็ตัดออกไปเจ็ดหมายเป็นชาวจีนซึ่งก็คือนายอาหลงเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับเป็นนายทุน นะครับ หนึ่งรายนะครับรวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนแปดหมายนะครับในการหลอกลวงนะครับการหลอกลวงเนี่ยจะเป็นลักษณะการสแกมเมอร์นะครับสแกมเมอร์หมายถึงนะครับการหลอกลวงโดยการสร้างโปรไฟล์นะครับเพื่อหลอกให้ลงทุน นะครับการสแกมเมอร์เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นการทำ romance scam อย่างในกรณีของนายอาหลงเนี่ยที่ทำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นการ romance scam ก็มีนะครับโดยผ่านแอปไม่ว่าจะเป็น Tinder Bamboo แล้วก็แอปต่างๆนะครับแล้วก็มีการเปิดเพจ ในการหลอกลวงในการหลอกลวงทำสแกมเมอร์ในตัวนี้ เป็นการหลอกลวงเพื่อหลอกให้ลงทุนในเรื่องการ ซื้อและก็เทรดบิตคอยน์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยหลังจากที่เราได้สอบถามเหยื่อนะครับเหยื่อให้การว่า ในในประเทศในประเทศพม่าซึ่ง จุดที่เขาไปทำบริษัทเนี่ยก็คือบริษัท จิ้นสิงโฮลดิ้งนะครับจิ้นสิงโฮลดิ้งเนี่ยตั้งอยู่ที่เมียวดีนะครับตรงนี้เนี่ยจากที่เหยื่อให้การคือ เหยื่อไม่ได้มีเฉพาะชาวไทยนะครับเหยื่อในประเทศในประเทศพม่าเนี่ยมีทั้งชาวฟิลิปปินส์นะครับชาวมาเลเพราะว่า กลุ่มกลุ่มนี้เขาจะแบ่งแบ่งงานกันทำนะครับส่วนหนึ่งก็จะทำหน้าที่ในการโพสต์นะครับลงในโซเชียลเพื่อ หลอกลวงแรงงานให้ไปทำงานกับเขานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการ นำพานะครับคนจากพื้นที่ต่างๆที่ตอบรับนะครับการจ้างแรงงานไปยังไปไปพักคอยยังอำเภอแม่สอด นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะรับจากอำเภอแม่สอดเนี่ยเข้าไปที่เมียวดีนะครับโดยการพาเหยื่อเดินข้ามข้ามในช่องทางที่เป็นช่องทางธรรมชาติที่ไม่ใช่ช่องทางตามตามด่านนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเหยื่อนะครับพอเข้าไปทำงานเนี่ย ก็มีค่าใช้จ่ายทางทางกลุ่มเนี่ยก็จะเรียกค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็พยายามบังคับให้ทำสแกมเมอร์ให้ได้นะครับให้ทำยอดให้ได้หากใครทำยอดไม่ได้เนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะเบิกเงินได้ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาประเทศไทยได้นะครับแล้วก็หากใครทำยอดไม่ได้เนี่ย ตามคำให้การของเหยื่อเนี่ยจะมีการพาเข้าห้องดำนะครับซึ่งเป็นการทรมานเหยื่อนะครับ มีทั้งการทุบตีนะครับมีทั้งการเอาไฟฟ้าช็อตนะครับแล้วหลังจากหลังจากที่เหยื่อเนี่ย ต้องการที่จะกลับบ้านนะครับต้องเอาเงินมาไถ่ตัวนะครับอันนี้จากคำให้การของเหยื่อเหยื่อเนี่ย เหยื่อบางคนนะครับเหยื่อที่เข้ามาร้องเรียนกับกองบังคับการการค้ามนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดรายนะครับที่เป็นคนไทย บางรายเนี่ยถึงจะต้องให้ญาติเนี่ยเอาเอารถไปขายนะครับแล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่าค่าตัวเพื่อที่จะกลับออกมาในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความยากลำบากแล้วหลังจากการที่ ทางสปสตรได้มีการคัดแยกเหยื่อนะครับร่วมกับกองบังคับการ การค้ามนุษย์เนี่ยปรากฏว่าเหยื่อทั้งหมดเนี่ยเข้าข่ายการค้ามนุษย์นะครับจึงนำมาสู่กระบวนการจับกุมนะครับที่ที่ที่ได้ชี้แจงต่อสื่อครับผมขอบคุณ
หนึ่งครับเราก็จะมีการประสานข้อมูลนะครับได้รับการประสานข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของ วีซ่าต่างๆของ นายอาหยงนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเข้ามาเป็นวีซ่าที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นการดำเนินการเพิ่มเติมตรงนี้ครับเพื่อให้ครบครบถ้วนในเรื่องของกระบวนการทั้งหมดครับ
คือเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นทางทางด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนนะครับมีการประสานข้อมูลเบื้องต้นมานะครับเนื่องจากว่ามีผู้ร้องเรียนนะครับแล้วก็เป็นมีผู้ชี้ตัวว่านายอาหยงเนี่ย เคยเอาพาสปอร์ตของเขาเนี่ยไป ไปตรวจลงตานะครับแล้วก็ตีตาของของด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วปรากฏว่าตราดังกล่าวเนี่ยเป็นตราปลอมนะครับตอนนี้เนี่ยทางตรวจคนเข้าเมืองก็กำลังดำเนินการในเรื่องการออกหมายจับ นายนายอาหยงอีกอีกข้อหาหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่อยู่ในระหว่างการประสานข้อมูลครับในเรื่องการเปิดค่ายมวยเนี่ย เขาเขาก็จะมีบางค่ายนะครับที่มีคนไทยร่วมร่วมในการประกอบธุรกิจนะครับแต่จากการตรวจสอบเนี่ยเรายังตรวจไปไม่ถึงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้จับกุมในลักษณะเป็นรูปแบบขององค์กร เรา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 ยังไม่ได้จับบริษัทจีนซิ่งเพราะว่าเนื่องจากเขาอยู่นอกประเทศนะครับเราก็ยังไม่ทราบว่าทุนที่เขามาใช้เนี่ยมันเป็นทุนซึ่งเป็นทุนที่เกิดจากการกระทำความผิดตามคดีค้ามนุษย์หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อนะครับสำหรับบุคคลที่ร่วมกระทำธุรกิจกับเขาได้ครับ
ต้นเนี่ยเขายืนยันว่าตัวเขาเป็นชื่ออาหยงจริงนะครับ ตาม พาสปอร์ตตามหมายจับนะครับ ก็ยืนยันตามนั้นสำหรับเรื่องคดีเขาขอปฏิเสธครับ แล้วก็ ขอสู้คดีครับ ก็จะโพสต์หลอกว่า เอ้ยไปทำงานเขาเนี่ยเงินดีเงินเดือนดี ไปฟรีนะครับ แต่พอไปปั๊บเนี่ยเขาปรับเราเป็นเป็นหนี้ก่อนเลย เป็นหนี้เสร็จเราก็ต้องทำยอดให้เขาถ้าทำยอดถึงเขาก็หักหนี้ให้ ถ้าทำยอดไม่ถึงเขาทบหนี้ไปต่ออีกอะไรอย่างนี้ก็มันก็จะหลอกกันไปอย่างเงี้ยครับ โดยโดยส่วนใหญ่ของพวกเคสพวกนี้ครับ